หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งแค่เดินเข้าไปในบ้านร้าง แต่เธอกลับได้เจอกับบางสิ่งที่ไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เสียงหัวเราะเย็นเยียบเงาที่คลานออกมาจากใต้เตียง และคำพูดสุดท้ายที่จะหลอกหลอนคุณไปทั้งคืน เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่การจับคนร้าย เพราะมันอาจยังอยู่ใต้เตียงของคุณ ค่ำคืนหนึ่งในฤดูหนาว อากาศหนาวเย็นจนลมหายใจกลายเป็นไอสีขาว ถนนในเมืองเล็กๆเงียบสงัด มีเพียงเสียงรองเท้ากระทบพื้นถนนจากใครบางคนที่เดินลำพัง เธอชื่อมีนา หญิงสาวอายุ 27 ปี ผู้ทำงานเป็นบรรณารักษ์ วันนั้นเธอกลับบ้านช้ากว่าปกติ เพราะต้องจัดหนังสือใหม่ทั้งชั้น ระหว่างทางกลับบ้าน เธอสังเกตเห็นว่าไฟถนนบางดวงดับ ทำให้บางช่วงของถนนมืดสนิท กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นความชื้นจากดินหลังฝน ตีขึ้นเข้าจมูกจนเธอต้องเบือนหน้า มีนาเดินเร็วขึ้น แต่เสียงฝีเท้าข้างหลังเธอก็เร่งตาม เธอหยุดหันกลับไปมอง ไม่มีใคร เพียงแค่เงาของต้นไม้ไหวตามแรงลม หัวใจเธอเริ่มเต้นแรงขึ้น ฝ่ามือเริ่มเย็นเฉียบและชุ่มเหงื่อ มีนารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่หน้าจอกลับมืดสนิท แบตเตอรี่หมด เธอกัดฟันเดินต่อ แสงไฟจากบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ไกลๆให้ความหวังเล็กน้อย เธอตัดสินใจเดินลัดซอยเพื่อไปถึงให้เร็วขึ้น ซอยนั้นแคบ มีกำแพงอิฐเก่าทั้งสองข้าง กลิ่นอับจากขยะกองหนึ่งทำให้เธออยากอาเจียน ขณะเดินผ่านถังขยะที่โยนทิ้งไว้ข้างกำแพง เธอได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เสียงขูดเบา หาหะ คล้ายสัตว์เล็ก หาหะ แต่แล้วเสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงหายใจแรง มีนาแข็งค้าง เธอหันขวับไปมองถังขยะ และพบว่าไม่ใช่สัตว์ เป็นผู้ชายคนหนึ่ง เนื้อตัวมอมแมมเสื้อเปื้อนเลือด เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเธอ ดวงตาเบิกโพลงแววตาไร้สติ ในมือนั้นเขากำมีดเปื้อนเลือด เลือดยังสด หยดลงพื้นช้า หาหะ มีนาก้าวถอยหลัง แต่สะดุดกับพื้นขรุขระจนล้มลง เขาค่อยๆลุกขึ้น เดินเข้าหาเธอ ไม่พูดอะไรสักคำ เพียงแต่หายใจแรงขึ้นเรื่อย หาหะ เสียงฝีเท้าของเขาเหมือนตอกตะปูลงในหัวใจของเธอทุกก้าว มีนารีบพยายามลุกขึ้น แต่รู้สึกเจ็บข้อเท้าอย่างรุนแรง เขาอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว ในเสี้ยววินาทีนั้น เธอเห็นบางอย่างข้างหลังเขา เป็นถุงพลาสติกใหญ่สีดำที่ปริออกเล็กน้อย และภายในนั้น มีนิ้วมือของมนุษย์โผล่ออกมา นิ้วซีดเผือดและเปื้อนเลือด เธอแทบกรีดร้อง แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ขาของเธอไม่ตอบสนอง เธอกำลังจะกลายเป็นเหยื่อคนต่อไป ดวงตาของชายคนนั้นจ้องเธอเขม็ง และเมื่อเขายกมีดขึ้นสูงเหนือศีรษะ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากท้ายซอย เสียงหวูดของรถตำรวจ แสงไฟวาบแดงน้ำเงินกระพริบเข้ามาในซอยแคบ ชายคนนั้นหันไปมอง สบถเบา หาหะ ก่อนจะวิ่งหนี ทิ้งมีนาไว้ตรงนั้น เธอล้มตัวลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงจนน้ำตาไหล เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยพยุงเธอขึ้น และเมื่อเธอชี้ไปที่ถุงพลาสติกนั้น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดออก สิ่งที่อยู่ในนั้นทำให้ทุกคนเงียบงัน ไม่ใช่แค่นิ้ว แต่เป็นร่างของหญิงสาวอีกคน ร่างที่ถูกตัดแบ่งอย่างโหดเหี้ยม เจ้าหน้าที่รีบปิดถุงพลาสติก สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความตกใจ หนึ่งในพวกเขาหยิบวิทยุขึ้นมา เรียกกำลังเสริมทันที มีนาถูกพาตัวไปยังรถพยาบาล ขณะที่เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นรอบๆซอยนั้น นี่ไม่ใช่การฆาตกรรมครั้งแรกในละแวกนี้ และเหยื่ออาจไม่ได้มีแค่สองคน เจ้าหน้าที่เริ่มปิดกั้นพื้นที่ แสงไฟจากรถตำรวจสะท้อนบนกำแพงอิฐ ผู้คนเริ่มออกมายืนดูจากหน้าต่าง เสียงพึมพำด้วยความหวาดกลัวกระจายไปทั่ว บางคนรีบโทรศัพท์หาคนในครอบครัว บางคนยืนจับมือลูกแน่น ชื่อของผู้ต้องสงสัยถูกพูดเบาๆระหว่างเจ้าหน้าที่ ชายไร้บ้านที่เคยถูกจับในข้อหาใช้ความรุนแรงเมื่อหลายปีก่อน แต่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะลงมือโหดร้ายขนาดนี้ มีนาถูกห่อด้วยผ้าห่มที่เจ้าหน้าที่นำมาให้ มือของเธอยังสั่นไม่หยุด เสียงหวีดของลมยังดังลอดมาตามตรอก เหมือนเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน เธอพยายามหายใจลึก แต่ภาพถุงพลาสติกยังติดตา ภาพนิ้วมือที่ชี้ออกมาจากถุง เหมือนร้องขอให้ใครสักคนช่วย เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งจับมือเธอแน่น สายตาเต็มไปด้วยความเห็นใจ คุณปลอดภัยแล้ว เธอกระซิบ แต่มีนารู้ดีว่า ความปลอดภัยนั้นเปราะบาง เธอรู้ว่าเธอรอด แต่ใครบางคนไม่ได้รอด และคนที่ทำแบบนี้ ยังคงหลบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในความมืด เจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งเริ่มสำรวจพื้นที่โดยรอบ พวกเขาพบคราบเลือดเป็นทางลาดยาว เริ่มต้นจากถังขยะ ลากไปจนถึงบ้านร้างที่อยู่สุดซอย หน้าต่างบ้านนั้นแตก ประตูผุพังและเปิดแง้มอยู่ ภายในเงียบสนิท แต่กลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาชัดเจน หนึ่งในเจ้าหน้าที่เปิดไฟฉายส่องเข้าไป เงาเคลื่อนไหวบางอย่างโผล่พ้นบานประตู เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากชั้นบน พวกเขายกอาวุธขึ้นพร้อมกัน และค่อยๆเคลื่อนเข้าไปอย่างระมัดระวัง ภายในบ้านมีร่องรอยการพักอาศัยชั่วคราว เสื้อผ้าขาดเปื้อนเลือดถูกโยนกองไว้ และบนผนัง มีรูปถ่ายผู้หญิงหลายใบแปะเรียงกันอย่างไร้ระเบียบ บางใบมีรอยขีดเขียนด้วยลายมือหวัด หาหะ พวกเธอสมควรได้รับมัน หนึ่งในเจ้าหน้าที่หันไปสบตาอีกคน สีหน้าทั้งคู่ตึงเครียด พวกเขายังคงได้ยินเสียงบางอย่างอยู่ชั้นบน และทุกย่างก้าวที่เข้าใกล้ กลิ่นเลือดก็แรงขึ้นเรื่อย หาหะ เจ้าหน้าที่ค่อยๆขึ้นบันไดที่ส่งเสียงลั่นกรอบแกรบ แต่ละขั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยคราบดำคล้ำ เมื่อพวกเขามาถึงชั้นบน ประตูห้องด้านซ้ายเปิดแง้มเล็กน้อย แสงไฟฉายส่องลอดเข้าไป เห็นเพียงเงาของร่างใครบางคนยืนหันหลัง ร่างนั้นสั่นไหวเบา หาหะ คล้ายกำลังหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นแผ่วแต่แหลม เย็นเยียบจนขนลุกไปทั้งตัว หนึ่งในเจ้าหน้าที่ตะโกนออกไป หยุดอยู่ตรงนั้น ยกมือขึ้น แต่ร่างนั้นไม่ขยับ ไม่แม้แต่จะหันกลับมา เจ้าหน้าที่อีกคนย่องเข้าใกล้ ค่อยๆใช้ปลายปืนผลักประตูให้เปิดกว้างขึ้น แสงไฟฉายส่องให้เห็นภาพตรงหน้าอย่างชัดเจน ร่างของชายคนนั้นกำลังยืนมองกระจก ใบหน้าเปื้อนเลือด ริมฝีปากยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ในมือของเขาถือมีดเล่มเดิม คมมีดสะท้อนแสงวาบ เขาพูดเบาๆกับภาพในกระจก เธอร้องเหมือนคนอื่นเลย น่าสงสารนะ เจ้าหน้าที่พุ่งเข้าไปควบคุมตัวเขาทันที เกิดการยื้อยุดชั่วครู่ มีดหล่นกระทบพื้นเสียงดัง ชายคนนั้นดิ้นรนหัวเราะดังขึ้นเรื่อย หาหะ ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดฝอย เสียงหัวเราะของเขาดังลั่นทั้งบ้าน เมื่อเขาถูกจับตรึงกับพื้น เขาตะโกนขึ้นสุดเสียง พวกเธอยังอยู่ที่นี่ พวกเธอยังอยู่กับฉัน เสียงนั้นก้องสะท้อนอยู่ในบ้านร้าง ขณะที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินไปเปิดประตูห้องอีกบาน กลิ่นเน่าโชยออกมารุนแรงจนอาเจียนแทบพุ่ง ภายในห้องนั้น มีเตียงเก่าๆที่เปื้อนเลือดทั่วผืนผ้า และข้างเตียง มีกล่องไม้ใบหนึ่งที่ถูกปิดไว้ด้วยผ้าขาวบาง เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดผ้าออก สิ่งที่อยู่ในนั้นคือเศษชิ้นส่วนของมนุษย์ จัดเรียงเหมือนของสะสม ราวกับเขาไม่เห็นว่าพวกมันคือคนจริง หาหะ เจ้าหน้าที่หลายคนต้องหันหน้าหนี บางคนต้องเดินออกไปหายใจลึกข้างนอก ภายในบ้านหลังนี้ ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลือเลยแม้แต่น้อย มันคือหลุมศพที่ยังมีลมหายใจ คือโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องในความเงียบ และในค่ำคืนนั้นเอง มีนา ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ได้กลายเป็นประจักษ์พยานของบางสิ่ง ที่ไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เธอถูกพาตัวไปที่สถานีตำรวจ เพื่อให้ปากคำอย่างละเอียด ห้องสอบสวนเย็นเฉียบ แสงไฟสว่างจ้าแทงตา เธอนั่งอยู่ตรงข้ามกับเจ้าหน้าที่สืบสวน มือยังสั่นเล็กน้อยขณะถือแก้วน้ำ เสียงจดบันทึกจากเครื่องบันทึกดังเบา หาหะ เล่าทั้งหมดที่คุณเห็นอีกครั้งได้ไหมครับ มีนาหายใจลึก พยายามเรียบเรียงภาพฝันร้ายให้เป็นถ้อยคำ เธอบอกถึงเสียงฝีเท้าในความมืด กลิ่นเลือดที่เข้ามาแทนที่กลิ่นฝน ภาพของชายผู้จ้องเธอราวกับสัตว์ล่าเหยื่อ เมื่อเจ้าหน้าที่ฟังจบ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน คุณโชคดีมากที่รอดมาได้ เขาพูด แต่มีนากลับไม่รู้สึกว่าตัวเองโชคดี เธอรู้สึกเหมือนบางสิ่งยังตามเธอมา ไม่ใช่ผู้ชายคนนั้น แต่เป็นความเงียบในตอนที่เธอล้ม เป็นภาพของนิ้วมือที่ชี้ออกมาจากถุงพลาสติก และเป็นเสียงหัวเราะที่ยังวงเวียนในหู คืนนั้นเธอกลับบ้านพร้อมเจ้าหน้าที่ ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้อีกต่อไป เธอนั่งอยู่บนเตียงทั้งคืน ไม่กล้าหลับตา ไฟในห้องเปิดไว้ตลอด หน้าต่างถูกล็อกสองชั้น ทุกเสียงเล็กน้อยทำให้เธอสะดุ้ง แม้แต่เสียงลมพัดผ้าม่านเบา หาหะ ก็ทำให้เธอหายใจติดขัด ความรู้สึกว่ามีใครบางคนมองอยู่ ยังไม่หายไป จนกระทั่งรุ่งเช้า เมื่อเธอเปิดโทรทัศน์เพื่อเบนความสนใจ ข่าวด่วนขึ้นหน้าจอทันที ภาพของชายคนนั้น พร้อมชื่อและประวัติโชกโชน แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุก คือคำพูดสุดท้ายที่เขาให้ไว้กับนักข่าวก่อนถูกพาตัวขึ้นรถเรือนจำ เขายิ้มและพูดเสียงเบา หาหะ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ดวงตาของเขาหันตรงมาที่กล้อง เหมือนจ้องเธอผ่านหน้าจอทีวี มีนารีบปิดโทรทัศน์ มือเธอสั่นอีกครั้ง ห้องที่เคยเงียบสงบของเธอ กลับรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ เธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมาจากมุมมืดของห้อง แต่เธอไม่กล้าหันไปมอง เพราะในใจลึก หาหะ เธอเริ่มสงสัยว่า เขาอาจพูดความจริง มีนาหายใจถี่ หัวใจเต้นแรงจนเธอได้ยินเสียงมันดังในหู เธอนั่งนิ่งไม่ไหวติง จ้องมองไปยังพื้นห้องที่เย็นเฉียบ เงาเล็กๆจากมุมห้องเริ่มยาวขึ้น ไม่ใช่เพราะแสงเปลี่ยน แต่เพราะบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว เธอพยายามบอกตัวเองว่าเป็นภาพหลอน ว่าเป็นเพียงความเครียดที่เล่นงานจิตใจ แต่ความรู้สึกนั้นแน่นชัด คล้ายแรงกดดันบางอย่างที่หนักขึ้นทุกวินาที เธอยกมือขึ้นกระดกแน่น เหมือนจะป้องกันตัวจากสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงเหมือนเล็บขูดกับพื้นไม้ ช้า หาหะ ยาวนาน เธอหันขวับไปยังต้นเสียง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เพียงผ้าม่านที่ปลิวเบา หาหะ แต่เสียงยังคงดังต่อเนื่อง ครืดครืด เหมือนใครบางคนกำลังคืบคลานอยู่ใต้เตียง มีนานั่งนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างจนแทบไม่กระพริบ เธอเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ แต่มือของเธอสั่นเกินกว่าจะกดได้ถูก ทันใดนั้น โทรศัพท์ดับไปเอง ทั้งที่เมื่อครู่ยังมีแบตเตอรี่เต็ม เธอเริ่มร้องไห้ เสียงสะอื้นเบาๆหลุดออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงนั้นเบา ชิดหู ฉันเห็นเธอแล้ว เธอกระโจนลุกขึ้นจากเตียงทันที แต่ขาข้างหนึ่งสะดุดผ้าห่มที่กองอยู่ เธอล้มลงกระแทกกับพื้น หัวกระแทกกับขอบโต๊ะอย่างแรง โลกทั้งใบหมุนเคว้ง เสียงในหัวเงียบลงชั่วขณะ ก่อนที่ความมืดจะค่อยๆกลืนกินการรับรู้ของเธอ ขณะที่เธอหมดสติไป ในเงามืดข้างเตียง บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวออกมาเงียบ หาหะ ใกล้ขึ้น และใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ มือหนึ่งยื่นออกมาจากใต้เตียง นิ้วเรียวยาวขยับช้า หาหะ ผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิวหนัง มันแตะลงบนพื้นเบา หาหะ เหมือนทดสอบอุณหภูมิ จากนั้นมืออีกข้างก็ตามออกมา ตามด้วยแขนและไหล่ของร่างที่คลานตามออกมาเงียบเชียบ ใบหน้าของมันโผล่พ้นจากเงามืด เป็นใบหน้าที่ไม่มีดวงตา มีเพียงโพรงดำว่างเปล่า ริมฝีปากแห้งแต่เผยเล็กน้อย คล้ายกำลังยิ้ม มันคลานเข้าใกล้มีนา ที่ยังนอนหมดสติอยู่บนพื้น ร่างของมันโน้มลงช้า หาหะ ใบหน้าก้มใกล้เธอมากขึ้นทุกที กลิ่นเน่าเหม็นโชยออกมาจากลมหายใจของมัน คล้ายกลิ่นของสิ่งที่ตายไปนานแล้ว มือของมันยื่นมาจับผมของมีนา ลากปลายนิ้วผ่านแก้มเธอเบา หาหะ และมันก็พูด เสียงแหบแห้ง ต่ำและเย็นเยียบ เธอเห็นฉันแล้ว ตอนนี้เธอเป็นของฉัน ในขณะเดียวกัน ที่สถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่กำลังเปิดแฟ้มคดีฆาตกรรมที่เพิ่งปิดไป พวกเขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในภาพถ่ายจากบ้านร้าง ในกระจกบานหนึ่ง เบื้องหลังผู้ต้องหา มีเงาของร่างอีกคนหนึ่งปรากฏอยู่ ไม่มีใครสังเกตเห็นมาก่อน เงานั้นสูงผอม มีใบหน้าว่างเปล่า ไม่ใช่เจ้าหน้าที่คนใด และไม่ใช่เหยื่อรายใดในคดี ภาพนั้นถูกขยายขึ้นบนจอ ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งกลืนน้ำลาย แล้วกระซิบออกมาเบา หาหะ เราจับผิดคนหรือเปล่า หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น มีนาตื่นขึ้นในโรงพยาบาล แสงไฟอ่อนๆส่องผ่านม่านหน้าต่าง กลิ่นยาฆ่าเชื้อแตะจมูกทันทีที่เธอลืมตา เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะข้างเตียง พยาบาลเข้ามาเปลี่ยนสายน้ำเกลืออย่างเงียบ หาหะ เธอบอกว่าเพื่อนบ้านได้ยินเสียงของมีนา และรีบแจ้งตำรวจทันเวลา แต่ไม่มีใครพบร่องรอยของผู้บุกรุก หรือสิ่งใดใต้เตียงของเธอ เจ้าหน้าที่สรุปว่าเธออาจตกใจจนเป็นลม แต่ในใจของมีนา เธอรู้ว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ใช่แค่จินตนาการ มีบางสิ่งอยู่ในบ้านคืนนั้นจริง หาหะ และมันยังคงอยู่ หลายวันผ่านไป เธอย้ายบ้านทันทีหลังจากออกจากโรงพยาบาล เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ลบโซเชียลมีเดียทั้งหมด พยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองเล็กที่ไม่มีใครรู้จัก แต่บางคืน เมื่อเธอปิดไฟและกำลังจะหลับ เธอกลับได้ยินเสียงขูดเบาๆใต้เตียง ครืดครืด เสียงที่ทำให้ร่างของเธอแข็งทื่อทันที ดวงตาเบิกโพลงในความมืด หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก แม้ไม่มีเงาใดให้เห็น แม้ทุกอย่างจะเงียบสงัดอีกครั้ง แต่เธอรู้ดี ว่าความมืดไม่เคยว่างเปล่า เพราะบางสิ่งที่เธอเห็นในคืนนั้น ไม่ได้จากไป มันแค่รอ รอเวลาที่จะถูกพบเห็นอีกครั้ง